สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหมอเสนด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ก็คือเราจะคุยกันในเรื่องของตะคริวเหน็บชา แล้วก็การแข็งเกร็ง ซึ่งตอนที่โพสต์ไปเนี่ยมีคนส่งคำถามเข้ามาได้เลย เพราะว่ากลัวว่าเวลาที่ไลฟ์สดเนี่ยจะถามไม่ทันนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวตอนแรกอันดับแรกแล้วเราจะให้ความรู้กันก่อน ก็คือเดี๋ยวจะขอความเมตตาคุณหมออุเซนนะคะ ให้ความรู้ในเรื่องของการเป็นตะคริว ชาปลายมือปลายเท้า หรือชาบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า
ครับ
อาจมีอาการแข็งเกร็งร่วมด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอเนี่ยนะคะ มาให้แบ่งปันเป็นวิทยาทานขอความเมตตาคุณหมอเรื่องตะคริวนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ จริงๆในเรื่องตะคริวนะครับมันทรมานมาก
ค่ะ
มันเป็นที่น่องครับบางคนก็เป็นที่ท้อง บางคนส่วนมากก็เป็นที่น่อง ที่น่องพบบ่อยมากเพราะโรคนี้มันส่งผลให้จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ในภายหลัง
ค่ะ
เพราะเลือดลมเดินไม่สะดวกครับมันเป็นตะคริวมันเจ็บมากเจ็บที่แต่ท้องน่องนะครับ มันปวด มาเป็นขึ้นมาแล้วมันจะขาดใจตายครับบางทีมันเจ็บมากเวลามันเป็นแล้ว
เวลาที่เป็นตะคริวมันจะปวดทรมานมากเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับครับ จะปวดมาก วิธี
มือหงิกอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เท้าที่เท้า
ถ้าเท้าหมายถึงว่าเท้าจะนิ้วจะหงิกอย่างนี้ไหมคะ
ไม่
เวลาที่เป็นตะคริว
มันที่น่อง มันจับน่องน่องจะแข็งไปเลย
อ๋อ ค่ะ
วิธีแก้วิธีฉับพลันนะครับวิธีแก้ฉับพลันก็
ถ้าเป็นปวดรุนแรงตะคริวที่น่อง
ครับ
นะคะ ค่ะ วิธีแก้ค่ะคุณหมอ
วิธีแก้ก็ให้เอามือจับปลายเท้าแล้วก็ดึงปลายเท้าขึ้นมาแล้วก็หาย
สมมุติว่าอันนี้เป็นเท้าเราเนาะ
แต่
ให้เรากระดกส้นขึ้นแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะอันนี้คือส้นเท้า
ดก ครับ ใช่
นะคะ แล้วก็ให้เรางัดขึ้นมาแบบนี้
ครับ
นะคะอาการที่จะเป็นตะคริวน่องจะหาย
มันหาย มันก็หาย ครับหายตาชั่วคราวมันไม่หายถาวรนะครับ
ค่ะ จะดีขึ้นเวลาเฉียบพลัน
ถ้า แก้ฉับพลันมันเจ็บมาก
ค่ะ
แล้วจะส่งผลให้ที่บอกจะเป็นอาพฤกษ์อาพาธได้เพราะเลือดลมมันไม่วิ่ง มันติดขัดอยู่ ถ้าจะเป็นบ่อยถี่ขึ้นเรื่อยๆถี่ขึ้นเรื่อยๆน่ากลัวมากครับ
ค่ะ นั่นคือสัญญาณเตือนของอัมพฤกษ์อัมพาตไหมคะคุณหมอ
อันนี้ ครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อน่องจะแข็งมาก แล้วต่อไปเนี่ยจะทรมาน ไอ้พวกนี้ไม่ยากนะครับรักษาไม่ยากถ้าเป็นมาเนี่ยมัน เราเหมือนกับโฆษณาน้ำมันนะแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้โฆษณาน้ำมันแต่ว่ามันได้ผลชัดจริงๆครับเอาไปฉีดฉีดฉีดใต้น่องแล้วก็ขยำขยำแล้วก็หาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำบ่อยๆจะหายถาวรเลยจะไม่เกิดขึ้นอีก
ค่ะ
ครับ ก็เรียกมาน้ำมันทิพย์
น้ำมันเดี๋ยวป้อมเอาให้คนไข้ดูนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวให้ผู้ชมทางบ้านดู
เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างไร
ค่ะ สวัสดีพี่นรีรัตน์ด้วยนะคะสวัสดีคุณวราพรสวัสดีทุกท่านด้วย
เนี่ยครับ น้ำมันขวดนี้ครับ เป็นน้ำมันตั้งอยู่ที่นี่ก็คือทิพย์ทันใจถ้าอยู่บ้านผมก็โอสถติดแผ่นดิน
นะคะ ค่ะ แต่เป็นตัวยาเดียวกันนะคะ
ครับ ตัวยาเดียวกันเราฉีดแล้วก็พ่นแล้วก็ทาที่บริเวณที่ปวด บางคนก็ อาการชาร่วมด้วย
ค่ะ
เวลาชานะครับเราเป็นตะคริวลืมไปเมื่อกี้เป็นตะคริวนะครับที่น้องถามว่านิ้วเนี่ยเกร็งไหมเกร็งครับ
ก็คือจะหงิกเกร็งแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ไม่มันจะปีนเลยแหละนิ้วชี้จะไปปีนนิ้ว
กำกับไม่ได้มันบังคับไม่ได้จะปีนกันอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
เนี่ย ครับมันปีนอย่างนี้เลย มันตะคริวจับมันจะเกร็งมากมันจะปีนเจ็บมาก
อย่างนี้นะคะ ค่ะ
มันจะเจ็บมากจริงๆครับอันนี้เวลาเป็นตะคริวอย่างนั้นเราออกกำลังกายมาเนี่ยยิ่งปวดใหญ่ครับเดินยิ่งเดินมากกลับมาถึงบ้านเกือบจะเดินไม่ไหว
สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอที่เป็นตะคริว
ตะคริวบ้าง
ที่คนปัจจุบันนี้เป็นกันมากนะคะ
ครับบางคนก็บอกบางคนก็บอกขาดเกลือแร่ นะครับระดับวิชาการแพทย์ก็บอกขาดเกลือแร่
ค่ะ
แต่ถ้าภาษาเราก็เรียกเลือดลมเดินไม่สะดวกครับมันจะกัดเป็นโรคเหน็บชา
ค่ะ
ครับ
เป็นโรคหนังชาเลือดลมเดินไม่สะดวกนะคะคราวนี้มีคำถามนะคะที่ผู้ชมทางบ้านฝากมาก็คือ
ครับ
มีอาการเจ็บที่ปลายนิ้วทั้งสองข้างมารักษากับคุณหมอไปแล้วพี่หนึ่งนรีรัตน์ที่มาจากพิษณุโลกนะคะ
ครับ
แต่ยังคงมีอาการเจ็บที่ปลายนิ้วทั้งสองข้างและตอนตื่นนอนมาจะค่อยๆกำมือมันแข็งทั้งสองข้าง กำเบาๆสักระยะมันก็จะคลายอาการเกร็งแต่ยังเจ็บตั้งแต่ข้อมือ และ ข้อที่สองของนิ้วมือทั้งสองข้างอยากหายค่ะ
ก็เอาน้ำมันเนี้ยฉีดครับไปฉีดบ่อยๆแล้วก็ขยำขยำแล้วก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ ก็คือขยำบริเวณที่เป็นนิ้วล็อก
ครับ
นะคะที่ชาตั้งแต่ข้อนิ้วที่สองขึ้นมา
ใช่
เพราะเวลาดีแล้วมันจะค้างกลึกอย่างนี้แล้วค่อยออกก็คือตอนเช้านี่จะแข็งกำไม่เข้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเส้นเอ็นมันยึดครับเรียกเส้นเอ็นมันยึด
เอ็นบริเวณนี้นะคะ
เอ็น ครับมันจะยึดไว้
ค่ะตั้งแต่ข้อมือแล้วก็เป็นล็อกที่นิ้วที่สอง
ครับ
ข้อที่สองของนิ้ว
ใช่ถูกต้อง
ทั้งสองข้างเลย
คือมือคนนะครับมาอยู่อย่างนี้ครับ
ค่ะ
เราต้องรู้ตำแหน่งของมือถ้าเป็นหมอนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นนิ้วชี้ก็อยู่แนวนี้ครับนิ้วชี้ นิ้วชี้
ถ้าแนวนี้ก็คือเป็นนิ้วของแนวเส้นเอ็นและนิ้
นิ้วเราไล่นิ้วนี้เลย
วนางค่ะ
แต่ถ้าเป็นนิ้วกลางก็อยู่ตรงกลางนี่นิ้วกลาง
ค่ะ
นิ้วกลางถ้านิ้วนางนะครับนิ้วนางมันแปลกมันมาอยู่ตรงนี้ครับนิ้วนาง
ค่ะ
นิ้วนางมันอยู่ใต้ข้อศอกที่เส้นไฟช็อตนะครับอันเส้นนิ้วนางแต่เส้นก้อยอยู่ตรงนี้ครับเส้นก้อย
ค่ะเส้นไฟช็อต ค่ะ
เส้นโป้งอยู่ตรงนี้ไม่ยากเราก็ไล่ตามเส้นนะครับ
ก็คือให้พี่นรีรัตน์เนี่ยนะคะก็ให้ไล่เส้น
ไล่ตามเส้น
ไล่ตามเส้นนี้ตำแหน่งนี้ถูกไหมคะ
ครับฉีดครับ
ฉีดแล้วก็ไล่มือ
ครับ
ไปที่นิ้วก้อยนิ้วนาง
ถูกต้อง
นะคะเป็นนิ้วไหนไล่นิ้วนั้นไล่เส้นไป
ไล่นิ้วนั้น ไล่เส้นไป
นวดแล้วก็ไล่เส้นไปนะคะ
ครับมันจะดีขึ้น
ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับตะคริวเหน็บชาถามมาได้เลยนะคะจะตอบคำถามหน้าไมค์ให้คราวนี้ในเรื่องของเหน็บชาค่ะคุณหมอ
ครับ เหน็บชา
เหน็บชาเกิดจากอะไรต่างจากตะคริวอย่างไรค่ะ
ครับ คือจริงๆเหน็บชาเป็นโรคชนิดหนึ่งก็เรียกโรคเหน็บชานะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเลือดก็ไม่เดินอยู่ดีเลือดลมไม่เดินเดินไม่สะดวก
อั้นเลือดอั้นลม
ครับมันทำให้ชาปลายเท้า
ค่ะ
อันนี้สิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันที่ส่งผลให้เป็นอาภัพอาพาธเหมือนกันเพราะเลือดลมมันเดินไม่สะดวกมันจะตีกลับครับ
ค่ะ
เลือดลมมันผ่านมันไม่ได้มันจะตีกลับ
ค่ะ
พอตีกลับปุ๊บมันไปห่อหัวใจเรื่องอีกว่ากันไปเรื่องหนึ่ง แล้วจะทำให้วูบทำให้น็อกได้ อันนี้น่ากลัวมาก
เหน็บชาเนี่ยนะคะ
เหน็บชาครับ เหน็บชา
สาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอจากพฤติกรรมหรือว่าจากที่ร่างกายเราบกพร่องอวัยวะใดคะ
นอกจากเลือดนะครับไปเลี้ยงไม่ได้
อืม
เหมือนกับคนยกตัวอย่างคนเป็นโรคเบาหวานนะครับ
ค่ะ
โรคเบาหวานในส่วนมากจะเป็นกันเยอะ
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
โรคเหน็บชาโรคตะคริวนะครับเพราะว่าหมอจะบอกว่าปลายประสาทมันเสื่อม
อือฮึ
หมอ บางคนก็ถึงกับตัดนิ้วไปเลยเพราะมันจะปวดมากชาแล้วก็ปวดมากนิ้ว
ค่ะ เลือดไปเลี้ยงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าไม่ได้ก็ทำให้นิ้วมือม่วงได้ไหมคะ
ปลายประสาทไม่ได้ ได้ครับเพราะเลือดไปเลี้ยงไม่ได้
มือเขียวมือม่วง
ได้
ค่ะ
โรคนี้ที่ผมบอกว่าโดนตัดขาไปเยอะมาก เพราะเนื่องจากว่าเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ปลายประสาทแต่หมอฟันตรงว่ามันเสื่อมพอเสื่อมนี้หมอก็ต้องจำเป็นต้องตัดออก
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆไม่ต้องตัดนะครับถ้ามันเนี้ยฉีดแล้วก็รีดไปที่ปลายประสาท
ค่ะ
สักพักมันจะหายครับหายปกติ
แล้วในกรณีของเคสที่บางท่านมีอาการของเส้นเลือดสมองตีบ
ครับ
แต่มีอาการชาด้วย
อ๋ออันนี้ที่ชาที่เลือดสมองตีบนะครับ
ค่ะ
ก็เลือดลมนะครับเขาเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
ลมอัมพฤกษ์อัมพาตมันไม่สามารถเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายประสาทนั้นได้
อื
มันก็ทำให้ชามือชาเท้าครับ
ม ค่ะเขาเรียกว่าลมอัมพฤกษ์
อันนี้ อัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
ครับลมในเส้นเอ็นนะครับลมในเส้นเอ็นครับ
ลมในเส้นนะคะ
ครับ
วิธีแก้มีไหมคะคุณหมอตำรายาโบราณเป็นยาเดี่ยวหรือยาตำรับ
มี ยาตำรับครับใช้ยาตำรับยาแก้เหน็บชา
เหน็บชาแล้วก็ตะคริวเขาพระสุเมรุ
แล้วก็เอา ใช่เอาตัวนี้ฉีดเข้าไปเลย
นะคะ ค่ะ
ฉีดบริเวณที่เป็นนะครับมันจะหายทั่วพริบตาเดียว
อืม ค่ะ
แต่ฉีดแล้วต้องขยำด้วยนะครับไม่ยามันซึมเข้าไปในเนื้อ
แล้วถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ไม่มียาอยู่ใกล้มือไม่มีอยู่ใกล้ตัวแล้วเป็นแบบเฉียบพลันนะคะคุณหมอเป็นเหน็บชาเฉียบพลันหรือเป็นตะคริวเฉียบพลันในอวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง
ได้ครับคนสมัยก่อนเขามีภูมิปัญญาในเรื่องตะคริว
ค่ะ
เรื่องเนี่ยครับเขาจะใช้เกลือตั้งอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
เกลือตั้งไว้ที่นอน
บ้านใดก็มีเกลือเนาะ
เขาก็มีเกลือตั้งไว้ที่เตียงนอนนะครับพอมีอาการดังกล่าวเขาจะอบเกลือ
อ๋อ เกลือสมุทรหรือเกลือ
เกลือสมุทรนะครับเกลือแกงนั่นแหละ
จำเป็นต้องเป็นเกลือเม็ดหรือเป็นเกลือผงคะ
เกลืออะไรก็ได้ครับไอ้เค็มมีความเค็มมันอยู่
ถ้าปัจจุบันจะสะดวกกับของเกลือไอโอดีนมากกว่าค่ะ
เรา ครับ เราก็อมเกลือเลยคนสมัยก่อน
ใต้ลิ้นไหมคะหรืออมในลิ้นเลย
อมในปากนะอมไม่ต้องเยอะครับอมมารู้ว่าเค็มนะครับสักพัก
ค่ะ ก็คือหนึ่งหยิบมือ
ครับ
อมไว้ในปาก
ครับแต่คิวจะหายทันด่วนเลย
ค่ะ อื
อันนั้นคือภูมิปัญญาสมัยก่อน
ม
บางคนก็ใช้น้ำมันก๊าซครับน้ำมันก๊าซที่เราจุดไฟตะเกียงนะครับ
ค่ะ
เขาเอามาตั้งใกล้ๆพอเป็นตะเกียงก็จะชโลมเลย
ค่ะ โอ้
มันก็หายเหมือนกันครับหายเหมือนกัน
แล้วคะ น้ำมันก๊าซตะเกียงเจ้าพายุนั่นน่ะนะคะ
ครับผม
ชโลม
ชโลม
บริเวณเป็นตะคริว
ตะคริว
และจะเหม็นไหมคะคุณหมอ
ไม่เหม็นแต่พักมันจะซึมเข้าไปครับมันจะหาย
อ๋อเหรอคะ
อนุสีแก้คน
น้ำมันก๊าซที่ใช้แล้วหรือยังไม่ใช้คะ
ยังไม่ใช้ครับ
ยังไม่ใช้นะคะอ๋อถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
น้ำมัน ครับ
ขั้นชาวบ้านจริงๆเพราะสมัยก่อนเราจะมีแค่ตะเกียงเจ้าพายุ
ใช่ใช่
แล้วเราก็จะใช้เกลือปรุงอาหาร
ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นตำรับยาโบราณจริงจังมากเลยนะคะเพราะว่า
ครับ
เกลือก็คือเกลือสมุทร
ครับ
ถ้าเป็นเกลือเม็ดก็จะดีหน่อยนะคะอมไปเลยทั้งเม็ดเม็ดเดียว
อบเลยครับมันจะดีอันคนสมัยก่อนภูมิปัญญาเขาก็ใช้อย่างนั้น
ค่ะแล้วก็น้ำมันก๊าซ
จริงๆครับ น้ำมันการ
นะคะ
เพราะคนสมัยก่อนก็ใช้ตะเกียงครับมันน้ำมันการ
ใช่ตะเกียงเจ้าพายุ
พอเป็นปั๊บเขาจะเอาน้ำมันในเกียงอะไรออกมาแล้วก็ชโลมชโลมสักพักก็หาย
อ๋อจำได้เพราะว่าตอนเด็กๆไปเที่ยวบ้านคุณย่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยจะมีตะเกียงที่มันเหมือนจานดาวเทียมคุณหมอ
อ่าใช่ใช่
อันนั้นคือตะเกียงเจ้าพายุแล้วก็ใช้น้ำมันในนั้นใช่ไหมคะ
นะครับ
ชโลมแก้ตะคริว
ใช่
แล้วทุกวันนี้มีขายไหม
มีขายมีขาย
น้ำมันก๊าซนะคะทุกคน
ธรรมการ
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีคุณที่เข้ามาใหม่สวัสดีคุณสุชัยมีคุณ บนนะคะแล้วก็คุณฟ้ามีตะวันท่านใดมีคำถามนะคะสามารถสอบถามเข้ามาสายหน้าไมค์ได้เลยเกี่ยวกับการที่เป็นตะคริวเป็นเหน็บชาคราวนี้ค่ะมีคำถามมาว่า เป็นไปได้ไหมว่าหนึ่งคนในหนึ่งคนเนี่ยนะจะเป็นทั้งตะคริวและเหน็บชา
มีครับ
ทำไมถึงเกิดทั้งภาวะตะคริวและเหน็บชาได้นะคะในคนคนหนึ่งนะคะ
เพราะเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ครับตรงนั้นส่วนปลายประสาท
ค่ะ
ยกตัวอย่างเมื่อคนเป็นเบาหวานที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ คนเป็นเบาหวานเป็นได้ทั้งสองอย่างทั้งตะคริวทั้งเหน็บชานะครับเพราะปลายประสาทมันที่หมอบอกว่าปลายประสาทมันเสื่อม
ค่ะ
ไม่สามารถเลือดไปเลี้ยงไปไม่ได้มันทำให้ส่งปวดปวดมากมาก
ค่ะ
และทีนี้เราก็มียาตัวนี้ฉีดฉีดไปแล้วก็หายครับ
ค่ะ
เคยทดลองมามากแล้วครับก็ได้ผลจริงๆ
คราวนี้ในส่วนของการที่เป็นเหน็บชาเนี่ยคะอันตรายมากไหมคะต้องสำคัญเร่งด่วนในการรักษาไหมคะคุณหมอเหน็บชา
ครับเร่งด่วนรักษาเร่งด่วนครับเพราะพอมันเป็นเยอะๆทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นส่งผลที่ปลายมือปลายเท้าถ้าเป็นชานะครับ มันจะเตือนก่อนมันเอามาพึกเอามาพาดนะครับมันจะเตือนก่อน
ค่ะค่ะการเป็นโรคเหน็บชาเนี่ยนะคะ
ครับมันเป็นเยอะๆเข้าเยอะเข้าทุกวันทุกวันมันทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ
พออ่อนแรงส่งผลยกมือยกไม้ไม่ได้
ค่ะ ก็ทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นฝ่อแล้วก็รีบไป
รีบไป
สมมุติว่าเราเป็นเหน็บชาอยู่ที่แขนซ้าย
ครับ
แล้ว ชาเสร็จปุ๊บเลือดไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อบริเวณนั้นก็ไม่ได้รับการ สารอาหาร
ใช่
พอเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ก็กล้ามเนื้อก็จะฟีบแล้วก็ฝ่อลงเรื่อยๆอ๋อ
ครับ บางคนไม่ออกกำลังกายแล้วก็ยังไม่หายนะครับ
ค่ะ
มันมีหลายวิธีบางคนก็ดูอยู่ที่การงานด้วย
ค่ะ
เช่นมือชาบางคนก็เป็นแม่ค้าครับแม่ค้าพวกขายน้ำแข็งนะครับ
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับขายปลาขายหมึกขายอะไรที่อยู่น้ำแข็งนานๆแล้วมือไปล้วงน้ำแข็งนั้นอันนี้ก็
อ๋อ ค่ะ
เกิดผลชาได้เหมือนกัน
ทำให้ปลายประสาทของนิ้วมือสามารถชาได้
ครับ มันเย็นเย็นจนชาไปเลยครับ
เย็นจัด ก็ทำให้เส้นประสาทหรือเส้นเลือดฝอยบริเวณปลายมือเสียหายได้
อ่า ชาได้
อ๋อค่ะ
อันนี้แล้วบางคนก็เกิดจากการงานเช่นทำของอะไรประจำประจำใช้มือนะครับใช้มือขยำขยี้แบบ
ที่ต้องบี้บดใช้แรงเยอะๆ
บีบบ่อยๆครับ
ที่ปลายนิ้วมือ
ครับ
สามารถเกิดการชาได้
ชาได้เหมือนกัน
ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็รักษาให้ตรงต้นเหตุ
มันก็ดีขึ้นก็หาย
ก็หาย แต่คราวนี้ถ้าเป็นเหน็บชาของเส้นเลือดสมองตีบ
ไอ้นั้นเอาไม่อยู่นะครับต้องใช้ยาแล้วครับ ต้องใช้ยาเกี่ยวกับเลือดลมในเส้นเอ็นนะครับ
มีการสมมุติว่าถ้าเราชาจากการทำงานนะคะคุณหมอมีท่านวดสำหรับผู้ชมทางบ้านเพื่อจะได้ไว้เป็นวิทยาทานตัวเอง
ได้ก็นวด
สำหรับเวลาชาที่สมมติว่าเกิดจาก จากงานที่ทำอะค่ะคุณหมอ
ครับ เราก็นวดได้นวดธรรมดานะครับนวดธรรมดาก็ได้แต่ถ้าให้ดีนะถ้าตามที่ประสบการณ์ที่ผมมีอยู่ก็ใช้ ไม่ใช่โฆษณาน้ำมันนะครับแต่เป็นความจริง
ค่ะ
ก็ใช้ตัวนี้ฉีดพ่นๆไปที่มือที่ปลายประสาทแล้วก็เราขยำขยำเดี๋ยวก็หายครับ ถ้าทำบ่อยๆโรคเหน็บชาจะหายขาดไปเลย
ก็คือในการนวดแล้วก็คลึงคลาย
คลึงคลายครับครับ
นั่นเอง นะคะก็จะทำให้อาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในการที่ใช้น้ำมันแล้วนะคะก็ยังมีเกลือสมุนไพร Ban Bai Boon ที่แม่ครูนงนุชนะคะใช้สมุนไพร Ban Bai Boon ในการแช่ช่วยลดอาการชาปลายมือปลายเท้าได้ด้วย
ครับ
นะคะคราวนี้ในความรู้ของเคสของคนที่เป็นเหน็บชาแล้วก็ในเรื่องของตะคริวเนี่ยค่ะคุณหมอถ้าทิ้งไว้เนี่ยจนถึงขั้นแข็งเกร็งแล้วเนี่ย
มันยากครับในรักษายากนะครับ
ถึงขั้นนิ้วล็อกแล้วเนี่ยนั่นคือรุนแรงแล้วเหรอคะ
รุนแรงบางคนกล้ามเนื้อเนี่ยมันแข็งมันท่อนไม้ไปเลย
เพราะมันโดนกัน
ไอ้ เลือดไปเลี้ยงไม่ได้มันทำให้กล้ามเนื้อห่อตัวเลย
อ๋อถ้าเราไม่รักษาตั้งแต่เนิ่น
ครับซึ่งคุณโบราณเนี่ยเขาฉลาดเหมือนกันนะเรื่องถ้าตะคริวจับบ่อยแล้วก็กล้ามเนื้อห่อตัวอย่างนั้น
ๆค่ะ ค่ะ
เหน็บชามาก
ค่ะ
เขาจะใช้ดินเหนียวครับ
ดินเหนียว
ดินเหนียวกับ
ค่ะ
การบูนแล้วมาขยี้ผสมด้วยกันหยำหยำผสมด้วยกันแล้วเอามาพอก
ค่ะ ค่ะ พอกกล้ามเนื้อที่เกิดการหดเกร็งจากตะคริวบ่อยๆจ
ครับบ่อยๆม้วนแล้วมันจะ
นมันเป็นม้วนแล้วเนี่ยนะคะ สังเกตยังไงคะคุณหมอว่ามันม้วนแล้วในกล้ามเนื้อของเราที่เป็นตะคริวจนม้วน
ก็ดูกล้ามเนื้อครับมันเป็นมัดๆกล้ามเนื้อมัดนะครับมันจะเป็นก้อนแข็งเลย
ค่ะ อ๋อ
ก้อนแข็งโดนไม่น่าจะเจ็บ
เหมือนก้อนแข็งที่แบบจับแล้วโอ๊ยเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่กรณีที่ถ้าใครที่เป็นก้อนแข็งที่เกิดจากการใส่ส้นสูงจะคนละแบบนั้นจับได้ไม่เจ็บ
ครับ อันไม่เจ็บอันมันตึง
แต่ถ้าเป็นม้วนกล้ามเนื้อที่เกิดจากความเสียหายจากการเกิดตะคริวแบบจับบ่อยๆนะคะมันจะม้วนชนิดที่แตะแล้วเจ็บเลย
ครับ เจ็บเลยครับ
สังเกตวิธีสังเกตทุกท่านนะคะไปสังเกตที่บ้านท่านใดที่มีอาการเป็นตะคริวจนกล้ามเนื้อม้วนแล้วเนี่ยให้ลองสังเกตดูกดเข้าไปแล้วแข็งและเจ็บมากนั่นคือหมายความว่ากล้ามเนื้อท่านเสียหายจากการที่ท่านเป็นตะคริวบ่อยๆนะคะจนกล้ามเนื้อม้วนแล้ว
ครับ ครับ ใช่
ก็ให้เอาดินเหนียว
อันนี้เราซื้อติดบ้านมาได้เลยครับไม่ใช่จะขายของนะครับแต่เป็นความจริงช่วยเหลือกัน
ค่ะ ค่ะหรือว่าในกรณีของที่อยู่ไกลผู้อยู่ไกลใช้ดินเหนียวผสมกับการบูรขยำพอกขา
ครับ ขยันพ่อขา
หรือพอกตรงไหนที่เป็นตะคริวจนกล้ามเนื้อม้วนหรือท่านใดสะดวกตัวนี้นะคะก็คือเป็นน้ำมันทิพย์ทันใจตัวนี้ก็คือจัดส่งฟรี2ขวดขึ้นไปนะคะตัวนี้ใช้ได้ดีมาก
มันจะ ครับ ครับ ถ้าเราอยู่ในกรุงนะครับอยู่ในกรุงเทพนะครับเราจะเอาดิน
หาดินเหนียวที่ไหน
เหนียวที่ไหน จะดินเหนียวที่ไหนครับ
<laughs> ใช่
แล้วมันนี่ช่วยฉีดได้เลย
ได้
ถ้าอยู่บ้านนอกก็พอว่าไป
จริงๆขวดตัวนี้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะคุณหมอเพราะว่าใช้ไม่เยอะแล้วก็กลึงนิดเดียวนี่ก็หายปวดแล้ว
ครับ หายปวดแล้วครับ
นะคะคราวนี้อยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการปฏิบัติตนในการป้องกันการเกิดตะคริวหรือเหน็บชาหน่อยค่ะคุณหมอ
อ๋อได้ครับได้
ถ้าท่านใดที่ยังเป็นน้อยๆอยู่ยังพอที่จะฟื้นฟูไหว
เราถ้าเป็นที่ตะคริวถ้าคนปกติเป็นตะคริวที่น่องเนี่ย
ค่ะ
ต้องพยายามยืนขย่งให้กล้ามเนื้อ
ก็คือเขย่งกระดกเท้าขึ้นลงก็คือเขย่งเท้ากระเดี่ยงเท้าอย่างนี้นะคะ
ขย่ง ถูกต้อง ครับ
ค่ะ
ให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวออก ทำทุกวันทุกวัน
ไม่ให้กล้ามเนื้อม้วน
ครับ
ถ้าเป็นบริเวณมือล่ะคะก็กำแบ
กำแบเนี่ยครับ
ก็มันจะมีลูกบอลบริหารมืออยู่นะคะคุณหมออันนั้นใช้ได้ไหมคะ
ครับ ใช้ได้อยู่
กล้าม ลูกบอลบริหารมือ
แต่ถ้าเป็นตะคริวที่ท้องนะครับมันเคยมีนะครับ
อันนี้อันตรายเพราะว่าเคยเห็นเพื่อนเป็นแล้วตัวงอเป็นกุ้งเลย
ครับตะคริวที่ท้อง
ใช่ใช่ค่ะ
บางคน
ตอนนั้นเป็นรู้สึกจะแข่งกีฬา
ครับ
จำได้ล้มทั้งยืนเลยค่ะ
ครับตะคริวที่ท้อง
ค่ะ
มันก็มียาแก้อยู่ ผมก็จำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ใช้รักษาผู้ป่วยมาแล้ว แต่ก็ไม่ไหวครับไม่ทานมันปวดมากเหลือเกินจนเสียชีวิต
ตะคริวท้องเนี่ยเหรอคะคุณหมอโอ
ตะคริวท้องครับเสียชีวิต
้ ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเหรอคะ
ครับ เพราะเป็นตะคริว
คุณหมอแบ่งปันนิดนึงค่ะเหตุการณ์
เวลาจะมันถ่ายไม่ออกครับ
อ่ะคือการเป็นตะคริวท้องนี่เป็นนานขนาดไหนคะถึงขั้นเสียชีวิตได้
จริงๆคนนี้ก็เป็นกระเทย
ค่ะ
เขาเป็นกระเทยอยู่ที่ชลบุรี
ค่ะ
มารักษาผมที่บ้านนะครับมันเป็นตะคริวอย่างรุนแรงมาก
เป็นมากี่วันนะคะจนถึงคุณหมอตอนถึงคุณหมอ
กว่าจะถึงผมก็เป็นปี2 ปีแล้วครับ
เป็นตะคริวมาตลอดเวลา
ครับเป็นบ่อยมากเป็นจน
อ๋อไม่ได้เป็นตลอดเวลาแต่หมายถึงว่าเป็นทุกวันเป็นบ่อยๆ
เป็นทุกวันครับ
จนกล้ามเนื้อน่าจะม้วนอย่างที่คุณหมอว่า
ใช่แข็งแข็งจนบางทีเป็นเยอะหายใจไม่ออกครับ
อ๋อ
ผมถามว่าจะถามผู้ป่วยว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นขึ้นมาจะหายใจไม่ออก มันจะแน่นท้องไปหมด
อืม อืม
แล้วเนี่ยเขาบอกกับผมว่าฉันน่าจะตายกับโรคอันนี้แน่นอน <laughs> น่าจะตายกับเรื่องหายใจไม่ออกเนี่ยเลยเพราะว่ามันจะแน่นมาก
ค่ะ
ก็จริงอย่างที่แกว่าแหละเป็นหนักเข้าหนักเข้าหายใจไม่ออกก็
ตอนนั้นคุณหมอยังไม่สามารถปรุงยาตำรับเพื่อรักษาได้
น็อกเลย ครับครับก็จึงใช้ไปไม่กี่วันเองก็ไม่อยู่ครับมันหนักจริงๆมันหนัก
อ๋อ การที่เป็นตะคริวท้องในระดับนั้นเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุใดคะคุณหมอ
บางคนเรื่องขับถ่ายนะครับก็ส่งผลแกบอกว่าแกไม่ขับถ่าย ขับถ่ายไม่ออก
อืม อืม
ขับถ่ายไม่ออกแต่ท้องก็ไม่ป่องนะครับผมตรวจท้องแล้วท้องก็ไม่ป่องแต่ว่า
ลำไส้ล่ะคะ
ลำไส้ก็มันมีปัญหาอยู่นั่นแหละแต่มันเกร็งหน้าท้องเกร็งแข็งมากแข็งเป็นดานเลยนะครับ
ค่ะ อ่า
แกบอกเวลาเป็นทีต้องห่อตัวมันเจ็บปวดยืดตัวไม่ได้
ค่ะ
มันจับ แต่มันมียาสมุนไพรอยู่ตรง3ตัวที่ ช่วยได้
ตะคริวต่อของตะคริวท้องโดยตรงค่ะ
ตะคริวท้อง ครับไม่เหมือนกันแต่ใช้น้ำมันนี้น่าจะได้
ค่ะ
เพราะตอนนั้น
แต่อันนั้นที่คุณหมอเล่านี้ถ้ากล้ามเนื้อม้วนในระดับที่หายใจไม่ออกคงจะต้องหนักแล้วนะมั้งคะ
มันหนักครับเพราะโรงพยาบาลก็เอาไม่อยู่ครับ
ค่ะ
ก็เลยมาหาผมที่บ้านเพราะเป็นมาหลายปี
ค่ะ
กว่าจะถึงมือผมก็
อืม
ยุกยี่ยุกยำไปหมดเลยนะครับ
ต้องเป็นยาตำรับใดบ้างคะคุณหมอยาโบราณ
อันนี้ต้องกินยาเถาดานจริงๆต้องกินยาเถาดาน
ยาเถาดานแก้อาการกล้ามเนื้อม้วนที่บริเวณท้อง
ยาเถาดาน มันแก้ เถาดานในท้องครับ
ค่ะ
มันต้องกิน
อุจจาระที่เป็นแข็งเป็นเถาดาน
ครับเป็นเถาดานท้องจะเกร็งแข็งมากแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นทุกวันนี้ก็ใช้น้ำมันนี้ฉีดจะหายครับ
ค่ะแล้วที่อุจจาระที่เป็นเถาดานภายในเนี่ยคือก็ต้องใช้สมุนไพรเถาดาน
เถาดาน
ค่ะเอามาทำยังไงทานนะคะคุณหมอ
เอาเป็นเม็ดแคปซูลอย่างนี้ครับก็กินเลย
อ๋อเป็นยาเถาดานนะคะเป็นสมุนไพรแก้เถาดาน
ยาแก้เถาดาน เป็นยาระบายครับ
ค่ะเป็นยาระบาย
ครับ
ซึ่งสมุนไพรที่มีฤทธิ์แก้ในการแก้เถาดานส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของปอกระบิด
อ่า
ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ใช่
มะขามแขกประมาณนั้นนะคะแต่ทานมากๆก็จะส่งผลไม่ดีเช่นกัน
ใช่
ค่ะเราก็ต้องช่วยในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แก้การเป็นเถาดานหรือว่าอุจจาระแข็งในลำไส้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่เกิดจากที่ขับถ่ายไม่ดีทุกท่านก็อย่า นอนใจว่าจะไม่ส่งผลต่อระบบใดๆในร่างกายเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อุจจาระเราแข็งตัวเป็นเถาดานลำไส้ใหญ่นะคะที่นำหน้าที่ในการบีบรัดอุจจาระเพื่อที่จะขับถ่ายออกมาเนี่ยเขาจะดูดน้ำออกจากอุจจาระที่มันค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย
ครับ
เมื่อดูดกลับขึ้นไปน้ำเหล่านั้นนะคะเป็นน้ำที่ควรจะต้องทิ้งแต่กลับขึ้นไปสู่ระบบร่างกายก็ทำให้ร่างกายรวนเราก็จะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวและต่อมานะคะเมื่อน้ำถูกดูดออกจากอุจจาระมากๆอุจจาระก็จะแข็งเป็นเถาดานซึ่งก็ก่อให้เกิดโรคตามที่คุณหมอว่ามาเป็นตะคริวได้ด้วย
ครับ ใช่
นี่ก็เพิ่งเป็นเคสแรกที่ได้ยินนะคะว่าเกิดจากการขับถ่ายไม่ออก
ครับ
และทำให้อุจจาระที่แข็งเป็นเถาดานเกิดจนเกิดเป็นตะคริว
ตะคริวเป็นพลดึกเขาเรียกพลดึกพลดึกอยู่ท้อง
ค่ะพลดึก
พลดึกท้องมานะครับ
ค่ะ
ถ้าท้องมามันจะป่องแล้วก็
แต่อันนี้ไม่ป่อง
ไม่ป่อง
ค่ะ
มันเป็นเถาดานคือแข็งมากในท้องนะแข็งกับมีหินอยู่ข้างในครับ
กดลำไส้ก็คือพบเลยว่าเป็นเถาดาน
เถาดานมันจะแข็งเป็นลำเป็นก้อนอยู่ในท้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพวกนี้จะถ่ายยาก ถ่ายลำบาก
ค่ะ
จะใช้
เขามีประวัติในการดื่มน้ำน้อยด้วยไหมคะคุณหมอ
มันก็มีส่วนนะครับ
ค่ะ
แต่จริงใช้น้ำมันเนี่ยฉีดๆเขย่าหยอกมันก็หาย
แล้วก็ช่วยตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่รุนแรงมากนักนะคะท่านใดมีคำถามถามมาได้เลยนะคะ
ครับ
คุณวราพรธนพิพัฒน์สิริถามว่าถ้านั่งทำงานนานๆแล้วขาบวมควรจะรักษาหรือวิธีกายภาพบำบัดอย่างไรบ้างคะ
อ๋อถ้านั่งนานๆขาบวมนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะประทับเส้นต่อมน้ำเหลืองก็ได้ครับ
ท่านั่งของเราอาจจะผิดท่าอยู่
ผิดท่าไป
และไปทับต่อมน้ำเหลืองทำให้เกิดขาบวม
ครับ ขาบวม
ค่ะ
นี่ผมเคยมีประสบการณ์รักษาพระองค์หนึ่ง
ค่ะ
พระอยู่ที่ปากใต้ครับเขาเป็นเจ้าอาวาสขาแกบวมเป่งมากหมอบอกต้องเจาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่แกไม่ยอมเจาะแกมาที่บ้านผมนั่นแหละ
ค่ะ
ผมก็ดูแล้วอาการโอ้บวมเต่งจริงๆผมก็กดตบน้ำเหลืองให้ครับกลับถึงวัดแกหายสนิทเลยครับแกบอกญาติโยม
ค่ะ กดต่อมน้ำเหลืองที่ขาเหรอคะ
ครับขาหนีบ
ขาหนีบนะคะ
แล้วทีนี้ใครเป็นอะไรโรคอะไรก็ใช้มาที่ผมหมดไปที่หมอเซนที่หมอเซน
เพราะฉะนั้นของคุณวราพรธนพิพัฒน์สิรินะคะคุณหมอบอกตำแหน่งกดน้ำเหลือง
ครับ
คนไข้นิดนึงว่าถ้านั่งแล้วขาบวมอย่างนี้น่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองขาหนีบอุดตันอยู่ตำแหน่งไหนคะคุณหมอให้คุณหมอรบกวนยืนนิดนึง
ขาหนีบอุดตัน อยู่ตำแหน่งขาหนีบที่ เนี่ยครับมันอยู่ตำแหน่งที่ขาหนีบตรงนี้ครับ
เนี่ยค่ะ ขาหนีบผู้หญิง
ผู้หญิง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากดไปแล้วเจอ
มันจะเจ็บนะครับ มันเจ็บมาก
ถ้าเราเป็นต่อมน้ำเหลืองนะคะเป็นต่อมน้ำเหลืองอุดตันอยู่บริเวณขาหนีบนะคะให้ท่านกดตรงบริเวณขาหนีบใกล้ๆสะโพก
ใช่
นะคะ
จะอยู่ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้าของเราใกล้ๆสะโพกตำแหน่งนี้นะคะ
ครับ
กดลงไปดูถ้าเจ็บแล้วสะดุ้งเลยเนี่ยนะคะคือหมายความว่าท่านมีปัญหาต่อมน้ำเหลืองอุดตันบริเวณขาหนีบแล้วก็ให้กดค้างไว้แบบนั้น
ครับ กดค้างไว้บางคนก็เป็นไตต้องเช็คไตด้วยจะละเอียดต้องเช็คไตต้องตรวจน้ำเหลืองหมด
ค่ะ แล้วก็ถ้าเผื่อกดแล้วบริเวณ สะโพกเนี่ยนะคะไม่เจ็บไม่สะดุ้งให้เช็คไต
เช็คไต
ตำแหน่งของไตค่ะคุณหมอให้เขาเช็คทางบ้านลองกดดูให้นอนหงายนะคะ
อยู่ นอนหายนะอยู่ด้านขวาครับ
ค่ะ
นี่อยู่ด้านขวาตรงนี้ครับนี่คือเส้นไตอยู่ด้านขวาตรงนี้เรา
ค่ะ ตำแหน่งของไตนะคะให้ทุกท่านนอนหงายนะคะ
กด ลงไปลึกๆแล้วกด
กดลงไปลึกๆถัดลงมาจากชายโครงก็คือถัดลงมาจากม้าม
ถ้ามันเจ็บก็ใช่ ครับ
ถัดลงมาจากตับ
ครับ
ถัดลงมาจากตับเพราะตับจะอยู่ข้างบนติดชายโครง
ข้างบนติดชายโครง
แต่ไตเนี่ยคือจะอยู่ต่ำจากตับลงมา
ดูต่ำใช่ตับไตแล้วคู่กัน
ค่ะตับกับไตอันนี้ตับอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ
ก็ อยู่ใต้ชายโครง
ตับจะอยู่ใต้ชายโครงตำแหน่งนี้สอดมือเข้าไปตรวจแบบนี้ตอนนอนหงายนะคะ
ครับ
ส่วนไตนะคะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงอยู่ข้างสะดือ
ข้างจะดูใช่
แล้วก็กดลงไปนะคะ
กดลงไปถ้าเจ็บสะดุ้งใช่
ถ้าเจ็บสะดุ้งนั่นคือท่านมีภาวะของไตทำให้เกิดการขาบวมได้ด้วยนะคะให้คุณวราพรนะคะลองไปตรวจตาม
ครับ
ข้างต้นที่คุณหมอแนะนำนะคะแบ่งปันเป็นวิทยาทานแล้วก็หากมีอาการแข็งเจ็บสะดุ้งทั้งสองตำแหน่งนั่นหมายความว่าเป็นทั้งต่อมน้ำเหลืองอุดตันแล้วก็เป็นเรื่องของไตพิการด้วย
ครับครับครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านใดที่มีคำถามมาดูย้อนหลังหรือว่าไม่เข้าใจสงสัยขั้นตอนการตรวจอย่างไรเนี่ยนะคะทัก inbox มาได้เลยหรือโทรเข้ามาสอบถามสนใจผลิตภัณฑ์ตัวใดหรือว่าตัวยาใดๆที่จะช่วยในเรื่องของการบรรเทากายสังขารให้คุณหมอจัดยารายบุคคลสามารถโทรปรึกษาได้ที่เบอร์ 090 289 7965 เบอร์คุณหมอ 0856746529 แต่ถ้าเบอร์คุณหมอโทรแล้วไม่ติดหรือติดแล้วไม่รับนั่นคือคุณหมอรักษาคนไข้อยู่นะคะเพราะตอนนี้เหลือคนไข้อยู่อีก5ท่าน <laughs> แล้วก็นักเรียนกำลังรอเรียนอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้คุณหมอแบ่งปันเพียงเท่านี้เพื่อที่จะได้ไปทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยต่อแล้วก็สอนนักเรียนต่อด้วยขอบคุณคุณหมออุเซนมากๆนะคะ
ครับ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 ผมครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ